ผลักดันตัวเองดิ้นรนไปเพื่อไปทำงานที่ต่างประเทศ
เราต้องการหารายได้เพิ่ม
เพิ่มครับ
เพราะเราศรัทธาในพระเครื่องเราอยากได้มากๆก็เลยบินไปเลย
ใช่ครับ อยากได้ ตอนนั้นน่ะผมมีทางเลือกว่าเราเลือกที่จะอยู่ที่นั่นต่อเพื่อเจ้าของร้านจะสปอนเซอร์เราเป็นคนที่นั่น
ครับ ครับ
กับเราเลือกกลับมา
เพื่อมาสร้าง
เล่นพระเครื่องแล้วก็ทำธุรกิจเป็นของตัวเอง
ตัวเอง
ผมก็เลือกกลับมา วิ่งไปเช่าพระคนเนี้ย
ฮะ
ที่กุยบุรี เพื่ออยากได้เหรียญเนี้ยกลับไปห้อยแล้วก็กลับไปต่างประเทศ
กลับไปทำงาน
พอกลับไปถึงต่างประเทศอะเหมือนชีวิตเราอะจากหน้ามือเปลี่ยนเป็นหลังมือ
เครียดจัง ว่างงานมาเป็นปีละ พรุ่งนี้จะเอาอะไรกินเนี่ย
ทนหน่อย อย่าเครียดมาก โอเคนะจ๊ะ มาสวดมนต์แก้เครียด
มาสวดมนต์ไหว้พระกันเถอะครับ จิตใจจะได้สบาย ธูปหอมบัวทิพย์ผลิตจากไม้หอมอย่างดี มีกลิ่นหอมสดชื่น เหมาะสำหรับสวดมนต์ไหว้พระ
สวัสดีครับพบกับ Paul Mega Channel นะครับสำหรับ EP นี้อยากจะพาทุกท่านนะครับมาพบกับนักสะสมที่ถือได้ว่ามีพระแชมป์พระสวยอลังการมากๆนะครับ เล่นจริงเล่นลึกแล้วก็เล่นด้วยใจแล้วก็มีความศรัทธาเป็นตัวตั้งนะครับแล้วพี่ท่านนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาพูดคุยพร้อมกันนะครับว่าเขาเนี่ยทำยังไงให้เก็บสะสมพระเนี่ยที่สวยขนาดนี้ได้ กระบวนการในการคัดสรรหรือเฟ้นหาพระสวยๆเนี่ยเขาแล้วก็รวมถึงการตัดสินใจเนี่ยเขาใช้อะไรในการตัดสินใจตรงนี้นะครับในการเช่าหา ซื้อพระมา แล้วที่สำคัญเขาจะมาแชร์ประสบการณ์ด้วยนะครับว่าประสบการณ์ต่างๆที่เขาได้เจอมาเนี่ยในพระแต่ละรุ่นแต่ละองค์เนี่ยมีอะไรบ้างน่าสนใจทีเดียวนะครับวันนี้เราพาทุกท่านนะครับมาถึงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับพอพูดชื่อนี้ปุ๊บเรารู้เลยใช่ไหมครับถูกต้องครับผมนั่งอยู่กับพี่พายุบ้านวัชรสารครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับก็วันนี้โชคดีมากๆที่พี่พายุให้เกียรติรายการ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
Paul Mega Channel นะครับแล้วก็นำพระที่สวยมากๆอลังการงานสร้างมีพระหลายๆองค์ที่บอกได้เลยว่าไม่เคยเห็นมาก่อนในหลายๆรายการก็ไม่เคยออก
ยินดีครับ ใช่ครับ
แล้ววันนี้เนี่ยตอนนี้เรานั่งอยู่ที่ร้านสตอมบาร์หัวหิน
สตอมบาร์ครับร้านผมเอง
มันเหมาะการนั่ง drink มากกว่านะจริงๆแล้ว
<laughs> ใช่ครับ
พี่พายุครับถามนิดหนึ่ง
ครับ
พี่พายุเก็บพระเครื่องเนี่ยสะสมพระเครื่องเนี่ย
ครับ
ระยะเวลากี่ปีแล้ว
คือถ้าแบบเริ่มจริงจริงๆจังๆเลยประมาณสัก10 กว่าปีที่แล้ว ที่เริ่มแบบว่าเข้ามาสะสมพระเครื่อง
10 กว่าปีที่ ฮะ
นะครับคือต้องย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยผมเรียน มหาลัยก่อนก็คือผมเรียนมหาลัยที่หัวหิน
ครับ อืม
พอเราเรียนจบเราก็ทำงานที่โรงแรมที่หัวหินนี่นะฮะผมก็ได้คลุกคลีรู้จัก พี่ๆที่ทำงาน
อืม
สะสมพระเครื่องก็เป็นพระหลวงปู่นาควัดหัวหิน
อืมอืม
แต่ด้วยความที่แบบเราอะทำงานเงินเดือนไม่ได้เยอะ
ครับ
เราก็ได้แต่เช่าพระที่รุ่นล่างๆย่อยๆหน่อยหลักร้อยอะไรเงี้ยครับ
ย่อๆหน่อย ย่อยๆอืมครับผม
แล้วก็ อินกับพระเครื่องแหละครับ
ครับ
ผมก็มีโอกาสแล้วเอ้ยเราทำงานที่หัวหินโรงแรมเนี่ยเงินเดือนเราคงไม่พอ
ไม่ไหวอืม
ผมก็เลย ผลักดันตัวเองดิ้นรนไปเพื่อไปทำงานที่ต่างประเทศ
อืม ครับ
ผมก็ไปที่ประเทศออสเตรเลีย
อืม
ย้อนกลับไปก็ราวๆสักปี 2007
โอ้
ประมาณเนี้ยฮะ
ครับ
ก็นานแล้วประมาณเกือบๆ20 ปีแล้วผมก็ไปทำงานที่นั่น
อืม
คือระหว่างที่ผมไปในทำงานเนี่ย ผมก็ยังอินกับพระเครื่องอยู่
อืม
ก็คือมันเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจผมแหละ
ครับคือง่ายๆว่าเราต้องการหารายได้เพิ่ม
เพิ่มครับ
เพราะเราศรัทธาในพระเครื่องเราอยากได้มากๆก็เลยบินไปเลย
ใช่ครับ อยากได้ ก็บินไปทำงาน
โดยที่ไม่สนใจอะไรเลยที่นี่แล้วปล่อยแล้วฉันไปทำที่นู่นดีกว่าอะไรเงี้ย
อ่า แต่ตอนนั้นเหตุผลเราอะยังไม่ใช่แค่พระเครื่องเป็นหลักเราต้องการแบบ
อ่า อ่า ครับ มีรายได้เพิ่มขึ้น
มีรายได้เพิ่มขึ้นเพื่อทำให้
ชีวิตดีขึ้นอืม
ชีวิตเราดีขึ้น ผมก็ ไปครับแล้วก็
ครับ
ระหว่างช่วงนั้นก็รู้สึกว่าเอ้ยชีวิตเราก็ยังไม่ได้แบบดีอะไรเงี้ยฮะผมก็จะคุยกับแม่ของผมเนี่ย
อ่า ครับ
ซึ่งแม่ผมเนี่ยจะอินเกี่ยวกับพุทธศาสนามาก
อ่าครับ
จะให้ผมไหว้พระสวดมนต์
อ่า
ให้พระมาห้อยให้อะไรมาติดตัวแต่ก็เป็นพระที่บ้านผมมีสะสมไว้ไม่ได้เป็นพระที่มีมูลค่าอะไร
ครับผม อืม ครับอืม ครับผม
แล้วผมจำได้ว่าครั้งหนึ่งผมกลับมาที่เมืองไทยมาเที่ยว ผมก็ไปเจอเพื่อนผมคนหนึ่ง ที่ไม่ได้เจอกันมานานผมก็ถามเพื่อนผมเนี่ย
อืม อืม
ว่าเอ้ยเป็นไงบ้างมาทำอะไรเงี้ย
อืม
เขาก็บอกว่าเขาอะ เอาพระมาส่งลูกค้า
อ่า
ผมยังไม่ได้เล่นเกี่ยวกับการซื้อขายพระเครื่องตอนนั้น
ครับผม
ผมไม่เข้าใจคำว่าเอาพระมาส่งลูกค้าคืออะไร
คืออะไร
เขาก็บอกว่าพระเครื่อง
อืมอ๋อ
พอบอกพระเครื่องผมเริ่มเก็ตแล้ว
อ่า
ว่าหลวงพ่ออะไร
อืม
เขาบอกว่าหลวงพ่อพานวัดโป่งกระสัง ซึ่งสมัยนั้นนะผมยังไม่รู้จักเลย
ครับ
ว่าหลวงพ่อพานท่าน หน้าตาเป็นยังไงเหรียญท่านเป็นยังไงเป็นใครอะไรเงี้ย
คือใครอืมอืม
เพราะว่ายุคของผมผมก็จะ รู้จักแค่หลวงปู่นาควัดหัวหินเพราะผมเรียนที่หัวหิน
ครับ ที่หัวหิน
หลวงพ่อยิดวัดหนองจอก
ครับ
เพราะสมัยนั้นท่านดังเรื่องปลัดขิก
ครับ
คนในประจวบจะรู้จักหลวงพ่อยิดมากแต่ไม่ค่อยมีใครรู้จักหลวงพ่อพาน
อืม
ผมก็เลยขอดูเหรียญเพื่อนหน่อยเป็นเหรียญรุ่นแรก
อืม ครับ
ผมก็บอกเอ้ยเล่นกันแพงไหมเขาบอกว่าไม่แพงหลักแค่แบบหลักร้อยพันกว่าบาท
อืม เอื้อมถึง
เอ้ยผมก็เอ้ย เราพอเช่าได้แล้วผมกลับมา
เอาไหว อ่า
เที่ยวตอนนั้นผมก็พอมีเงินแหละ
ครับ
พอก็บอกเอ้ยหาให้หน่อยอยากได้เหมือนกัน
ทยอยเก็บมา
ทยอยเก็บ
อืม
หลักพัน ผมใช้เวลาการเก็บหลวงพ่อพานวัดบงกระสังเนี่ยตั้งแต่จากวันนั้นจนถึงวันนี้นะ มูลค่าท่านค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อย
แล้วตอนที่เก็บหมายถึงว่าพี่พายุอยู่ที่
ๆ ต่างประเทศฮะ
ออสเตรเลีย
ใช่ครับ
แล้วเก็บคือหมายถึงว่าเราสั่งโทรสั่งแล้วส่งรูปเมื่อก่อนไม่น่าจะมีส่งรูปป่ะ
ไม่มีฮะมันจะเป็นWhatsApp แล้วก็
เอา WhatsApp
ตอนนั้นยังไม่มี LINE
เอา BB
BB มี
อ่า
BB บ้างผมก็จะคุยกับน้องแล้วก็ให้คนที่เขาอ่ะหาพระให้เนี่ย
อืมอ่า ครับ
ส่งไปที่บ้าน
โอ้
แล้วผมก็โอนเงิน จากที่นู่นอ่ะ
ครับ
ให้น้องไปเอาพระมั่งให้คนมาส่งไว้ที่บ้านมั่งผมไม่เคยเห็นพระเลยนะเป็นปีๆนะพระเป็นพันองค์
อ๋อ ฮะ เอาแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าพระที่เราเช่ามาสวยไม่สวยยังไง
ก็ไม่คือตอนนั้นพระด้วยความที่ว่ามูลค่าไม่ได้แพงมากเพราะว่าพระท่านน่ะสร้างมาเนี่ย
อ๋อ ครับ
ตอนนั้นของปลอมก็ยังไม่ค่อยมี
อืม
แล้วก็สภาพพระเนี่ยเรียกว่ายังอยู่ในสภาพดียังใหม่อยู่
ส่วนใหญ่ยังกิฟอยู่อ่าอืม
ก็ให้น้องเป็นคนคอยรับพระบ้างดูพระบ้าง
ครับ อืม
แล้วพอผมกลับมา พระที่ผมเคยเช่าเก็บไว้เนี่ยคนก็มาตามขอเช่าบ้าง
อ๋อ
เพราะจากเหรียญรุ่นแรกที่ผมเคยเช่าครั้งแรกเนี่ยเหรียญประมาณ1,000
ครับ
กว่าบาท
อืม
ขึ้นไป 5,000 ขึ้นไป 7,000 ตอนที่ผมกลับมาเนี่ยเหรียญละ 30,000
ฮะ
เหรียญละ 30,000 บาท
จากหลักพันเนี่ยนะ
จากหลักพันบาท
ห่างกันกี่ปีฮะ
ผมว่าไม่เกิน2 ปีฮะ
โอ้โห
เพราะว่าหลวงพ่อพานท่านตอนนั้นโหนิยมมากเป็นช่วงที่
ช่วง
มีชื่อเสียงมีคนรู้จักมากขึ้น
ครับ อืม
ผมก็ เก็บพระไว้แล้ววันหนึ่งผมอิ่มตัวกับที่ต่างประเทศแล้วผมก็คิดว่าวันหนึ่งเราคงต้องกลับมาใช้ชีวิตแล้ว
ครับ อ่า อ่า อืม
ผมก็กลับมา
ครับ
อยู่ที่เมืองไทยก็อยู่กับแฟน
ครับผม
แล้วก็เราก็เปิดธุรกิจร้านอาหาร
ครับ
ครั้งนั้นนะเป็นจุดเริ่มต้นของผมเลยที่ทำให้คนเริ่มรู้จักเรา
อืม ครับ
เพราะว่าผมเปิดร้านอาหารครั้งแรกเนี่ยชื่อว่าร้านพายุ ก็คือเป็นชื่อเราเองเลย
อืม อ่า
แล้วผมก็จะมีมุมเล่นพระ
อ่า
ของผมไว้ในร้าน
ก็จะมีเซียนพระมีนักสะสมมาเจอกันแลกเปลี่ยนกันอืม
ผมก็เปิดร้านทำร้านพระ
อืม
ช่วงนั้นน่ะเป็นช่วงที่แบบว่า เรียกว่าคนน่ะเริ่มเข้ามาตื่นตัวพระเครื่องเยอะมาก
อืม อืมครับ
ยุคนั้นผมว่าถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณสัก2015 2016หรือ
โอ้
ไม่แน่ใจปีนะที่ผมเปิด
ครับผม อืม
ผมก็เริ่มเห็นว่าพระเครื่องดูคึกคักมาก
อืม
ผมก็คิดว่าวันหนึ่งอ่ะเราอยากจะขยับในการเล่นพระแล้ว
อืม อีกเวลหนึ่งเพิ่มเลเวลขึ้นมาอืม
อีกเวลหนึ่ง เพราะว่าเราก็มีพระหลวงพ่อพานที่เก็บไว้ค่อนข้างเยอะ
ครับ
เราก็แบ่งออกไปบ้าง
ฮะ
เราก็เอาเงินทุนที่เราแบ่งพระหลวงพ่อพานเนี่ยไปต่อยอดเล่นพระ
ครับ อ๋อ
หลวงพ่ออื่น
ลงอื่นๆอ่า
ผมก็เริ่มจากพระในประจวบก่อน
อืม
ที่ผมอยากได้ก็เริ่มไปจากหลวงพ่อเปี่ยมวัดเกาะหลัก
ครับ
หลวงพ่อในกุฏ
อืม
แล้วก็หลวงพ่อหว่างวัดปากคลองปางซึ่งเป็นพระ
เป็นพื้นที่หมดเลยอืม
เป็นพื้นที่ของเราคือผมยังไม่ได้มองคนอื่นคนอื่นเขาก็จะบอกว่าเอ้ยเราเริ่มมีทุนหรือเริ่มมีเงินอ่ะ
อ่า ครับ
เราไม่ไปเล่นพระตลาดสากลไปเลย
คือ อ่า อ่า
ผมก็จะมาเน้น พระบ้านเกิดก่อน
ครับ แล้วก็ต่อยอดไปเรื่อยๆ
สมัย ต่อยอดไปก่อน
เฮ้ยแต่ผมว่าดีนะเพราะว่าพี่พายุพูดเนี่ยมันมีเหตุผลมากเพราะว่าเวลาเลือกเก็บพระเนี่ยหลายๆคนจะถามว่าเฮ้ยจะเริ่มจากอะไรดี
อืม อืม
จริงๆแล้วผมจะบอกว่าเริ่มแบบพี่พายุก็ได้ครับ
ครับ
เราอยู่พื้นที่ไหนเราถนัดตรงไหนก็เริ่มจากตรงนั้นก่อนไม่ต้องแพง
อืม
เล่นพระที่เราเป็นพระพื้นที่ก็ได้ที่เรารู้สึกว่าศรัทธาท่าน
อืม
เก็บไปเรื่อยๆจนถึงวันหนึ่งเนี่ยพอราคามูลค่าเพิ่มตามระยะเวลาอยู่แล้วเราค่อยมาคิดต่อยอดถูกไหมฮะพี่ก็ต่อยอดทุนเราก็ยังโอเคอยู่แถมยังมีเหมือนทุนมันขยายเพิ่มขึ้นโดยที่เราไม่ไปเดือดร้อนคนอื่นเขาอะไรเงี้ยโอ้ผมว่าเป็นหลักคิดที่ดีสำหรับเด็กๆรุ่นใหม่นะครับผมว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
เริ่มจากสิ่งที่เราเอื้อมถึงแล้วค่อยๆต่อยอด
อืม คือผม
ครับ
คือผมก็จะมองพระบ้านเกิดเป็นหลัก
ฮะ
เราก็จะพยายามไปศึกษาว่า พระแต่ละรุ่นเกจิอาจารย์แต่ละรูป
อืม
พระบางรูปอย่างผมยกตัวอย่างอย่าง
ครับ
เหรียญหลักเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
อืม
สมัยก่อนผมเช่าครั้งแรกนะเหรียญทองคำ
ครับ
องค์หนึ่งประมาณ3-4 หมื่น
อืม
ผมก็ว่า 10ประมาณสัก10
ตอนนั้น
ปีแล้ว
ทองบาทท่านจะไหม
บาทประมาณไม่เกิน20,000
อ่า
ผมก็เช่าประมาณ3-4 หมื่นปัจจุบันเนี้ยเหรียญรุ่นเนี้ยประมาณ80,000ถึง100,000
อืม
ซึ่ง ช่วงพีคเนี่ยขึ้นไปประมาณแสนกว่าบาทก็มี
อืม
ซึ่งเหรียญรุ่นเนี้ยทำไมผมถึงชอบและศึกษาเพราะว่าเกจิอาจารย์ที่ปลุกเสก
ครับ
หลวงพ่อพานหลวงพ่อยิด
โอ้โห
หลวงพ่อเกศหลวงพ่อทองเบิ้มเนี่ยซึ่งเป็นเกจิอาจารย์มาครบแล้วเป็นพิธีใหญ่
มาครบเลย อืม ครับ
คาดว่าเป็นพิธีปลุกเสกเหรียญจตุคามรามเทพเนี่ย
อ่า
รุ่น2ของภาคใต้เลยนะ
ครับโอ้โห
ต่อจากจตุคามรุ่นแรกปี32
รุ่นแรก อืมอืม
อันนี้จะเป็นเนื้อทองคำ
ครับตอนราคาพีคสุดๆไม่ขาย
ก็แบ่งออกไปบ้างครับพี่เพราะว่า
เอาไปว่าโอ้แสดงว่าเก็บหลายองค์เลย
เยอะ
โอ้โห
ผมต้องเล่าเลยว่าตอนนั้นที่ผมเก็บเนี่ยคนเห็นเรานี่แบบว่าหมูมาแล้วไม่มีใครเล่น
อืมครับ
เพราะว่าพระบ้านเกิดเนี่ยคนจะเล่นกันว่าเฮ้ยเขาต้องเล่นพระยอดนิยม
อ่า
แต่ผมชอบพระบ้านเรา
อ่าแล้ว คำถามอีกอันหนึ่งก็เมื่อกี้พี่พายุพูดเนี่ยชื่อตัวเอง
ครับ
คือคนชื่อพายุเนี่ยเป็นชื่อที่เท่มากนะ
ครับ ครับ
แต่มันจะแฝงความเรื่องของอารมณ์ด้วยป่ะแต่ทำไมพี่พายุอ่ะตัวจริงอ่ะ
ครับ
คอนทราสต์เขาเรียกว่าอะไรขัดแย้งกับชื่อของพี่เองคือพี่เป็นคนสุขุมมากอะ
อ่า คือจริงๆอ่ะผมอ่ะ ชื่อเนี้ย มาจากต่างประเทศ
ครับ
สมัยก่อนเนี่ยผมทำงานต่างประเทศ เวลาเราทำงานสมมติเราทำมันที่นู่นจะมีแบบสองประเภทแล้วกันก็คือทำงานร้านอาหารไทย
อืม ครับ
รายได้เนี่ยเหมาเป็นชิปทำงาน6 ชั่วโมงอาจจะได้ประมาณสัก80ถึง100 ดอลลาร์ออสเตรเลีย
อืม ครับ อืม
แต่ถ้าทำงานร้านฝรั่ง คิดเป็นชั่วโมงจะได้เงินเยอะกว่า
อืม
แต่คุณต้องแลกมาว่าคุณต้องทำงานคนเดียว
อืม
คุณทำงานร้านไทยเนี่ยอาจจะใช้หลายคนหลายตำแหน่ง แต่ทำงานร้านฝรั่งคุณอาจจะในครัวอาจจะยืนแค่คนสองคนแต่ได้เงินมากกว่า
อืม อ่า
ผมเองด้วยความวัยหนุ่มผมเลือกไปเลือกทำงานมากกว่าเพราะผมต้องการเงินเพื่อจะ
อ๋อ
ไปทำในสิ่งที่ผม คนก็เลยมองว่าเฮ้ยคนนี้ทำงานแบบพายุมากเลยแบบคนเดียวคือแบบว่ารับลูกค้า
อ๋อ ทำได้หมดเลย all in
อ๋อก็คือลูกค้ามาแบบ50คนเงี้ยสั่งเบอร์เกอร์แบบ 10 20 สั่งพาสต้าเงี้ยเราคนเดียว
<laughs> ครับ ครับ อืม
control ได้หมด
โอ้แต่นอกจาก รายได้ที่เพิ่มขึ้นผมว่าประสบการณ์ด้วยพี่ประยุทธ์เพราะว่าพี่ทำงานหลายอย่างไงมันเลยได้ประสบการณ์เยอะมากเลยไง
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะว่าถ้าไปแล้วทำอย่างเดียวก็จะได้แค่อย่างเดียวแต่นี่คือพี่ทำทุกอย่างพี่เลยเปิดร้านอาหารพี่เข้าใจหมด
ใช่ครับ จะมีช่วงพลิกผันก็คือตอนที่ผมอยู่ที่นั่นตอนนั้นผมขึ้นมาเป็นระดับ
อืม
manager ร้านแล้ว
ครับ
ช่วงนั้นรู้สึกว่าชีวิตนี้แบบ มีเงินก็จริงแต่เหนื่อยและปวดหัวเครียดกับลูกน้องมาก
อืม อืม
ก็ย้อนกลับไปที่แม่ผมอีกแล้ว
ครับ
เพราะว่าเวลาเราที่แบบเครียดเงี้ยทางออกเราคือโทรปรึกษา
อืมแต่ร้านอาหารจริง
แม่ผม ใช่ครับ
คนนี่สำคัญที่สุด
ผมก็เลยกลับมาพักผ่อนที่เมืองไทย
ครับ
แม่ก็เลยให้ผมไปไหว้เหรียญไหว้หลวงพ่อในกุฏวัดกุยบุรี
อืมอืม
นั่นคือครั้งแรกผมเลยนะที่ผมไปไหว้หลวงพ่อในกุฏ ผมก็ไปไหว้ท่าน ไหว้เสร็จขอพรท่าน หลังจากไหว้เด็ด
ขอว่าอะไรขอว่าอะไร
คือตอนที่ผมขอท่านเนี่ยผมไม่ได้ขออะไรเป็นครั้งนั้นผมขอให้ผมแค่ประสบความดี
ครับ อืม
ปราศจากความทุกข์แค่นี้เอง
อ๋อ
เวลาที่ผมจะขออะไรก็แล้วแต่
ครับผม
ผมก็เดินออกจากวิหารมา
ครับ
ผมเห็นรูปเหรียญหลวงพ่อนิกุฏรุ่นแรกอ่ะ
อืม
มีคนไปทำถวายไว้ในวิหาร
อ๋อ
ทีเนี้ยพอผมออกมาปุ๊บผมเห็นคนโพสต์ Facebook ว่าปล่อยเหรียญหลวงพ่อนิกุฏรุ่นเนี้ย
ครับ
ขับออกจากวัดเลยนะ ผมขับออกจากวัดมาปุ๊บผมโทรหาคนนั้นเลยนะ
ครับ
ผมก็ วิ่งไปเช่าพระคนเนี้ย
ฮะ
ที่กุยบุรี เพื่ออยากได้เหรียญเนี้ยกลับไปห้อยแล้วก็กลับไปต่างประเทศ
อืม กลับไปทำงานอืม
ผมก็พอกลับไปถึงต่างประเทศอ่ะเหมือนชีวิตเราอ่ะจากหน้ามือเปลี่ยนเป็นหลังมือเลยนะ
โอ้
มันแปลกมาก
คือยังไงฮะหมายถึงว่า
มันหมายถึงว่าไอ้เรื่องกังวลเรื่องอะไรที่เรารู้สึกไม่ราบรื่น
มันคลายมันเริ่ม smooth ขึ้นอืม
มันเริ่ม smooth ขึ้นมันเริ่มรู้สึกว่าชีวิตเราเริ่มเปลี่ยน
อืม อ๋อ
ตอนนั้นเป็นจุดเริ่มต้นของการใช้ชีวิตเราแล้ว
ครับ
ทุกวันนี้ก็คือผมอาจจะไม่ห่างคอเลยก็คือเหรียญหลวงพ่อในกุฏ
โอ้ หมายถึงว่าเวลาตอนที่พี่กลับไปปุ๊บ ห้อยองค์นี้ <coughs> ปัญหามาเหมือนเดิมแหละแต่มันคลายไปได้ด้วยดี
ห้อยองค์นี้ แต่มันคลายไปได้ดีมันราบรื่นขึ้น
อ่า โอ้
มันค่อยๆไปต้องบอกว่าโอ้โหช่วงนั้นนี่แบบเราต้องกินยาแก้ปวดหัว
อืมเครียด
แบบ เครียดเรื่องงานเครียดเรื่องลูกน้องเครียดเรื่องคน
อืม ครับ อืม
มันอยู่แบบว่าไม่มีความราบรื่นไม่มีความสุขเลย
กลับไปลูกน้องดีขึ้น
ก็ดีขึ้นคลี่คลายดีขึ้นปัญหาทุกอย่างค่อยๆดีขึ้นก็อยู่
ค่อยๆดีขึ้นอืม จนผิดสังเกตว่าเฮ้ย หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ไหมฮะอืม
ใช่ครับเพราะว่าเราก็เริ่มเปลี่ยน
ครับ
ตอนนั้นน่ะผมมีทางเลือกว่า เราเลือกที่จะอยู่ที่นั่นต่อเพื่อเจ้าของร้านจะสปอนเซอร์เราเป็นคนที่นั่น
ครับ ครับ
กับเราเลือกกลับมา
เพื่อมาสร้าง
เล่นพระเครื่องแล้วก็ทำธุรกิจเป็นของตัวเอง
อืม ตัวเอง
ผมก็เลือกกลับมา
อ่า
ครับ
แล้วก็พอกลับมาปุ๊บเนี่ยพระเครื่องในระหว่างนั้นก็คือพี่พายุก็เก็บพระด้วย
เก็บพระก็เล่นพระ
<laughs> มาเรื่อยๆแล้วเวลาขายอ่ะหมายถึงว่าเช่ามาก็ต้องมีปล่อยไปด้วยถูกไหมฮะ
มีแบ่งออกไปบ้าง ก็มีครับก็มีปล่อยบ้าง
แล้วอยู่ที่นู่นเราปล่อยยังไงอะครับ
ที่นู่นไม่เคยปล่อยเลย
อ๋อเราอยู่นู่นแล้วเราไม่ได้ยุ่งเราซื้ออย่างเดียวซื้อเข้าอ่า
ไม่ ซื้ออย่างเดียวเลยซื้อเก็บพระไปเดียวไม่เคยปล่อยออกเลย
ฮะ อ่า ครับไม่เคยแบ่งเลยนะ
ไม่เคยแบ่งเลยกลับมาแล้วเนี่ยถึงมีแบ่งออกไปบ้าง
ไม่เคย ถึงรู้ว่าพอกลับมาเราเห็นราคาแล้ว
อ่ามี
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
คนเริ่มมาขอแบ่ง
อืม อ่า
ส่วนใหญ่ก็คือคนที่เคยปล่อยเรา
อ่าเขาก็ตามกลับอ่ะ <laughs> เขารู้ไง
เพราะ ตามกันแบบเพราะเขารู้ทุนเขารู้ทุนแล้ว
ตอนนั้นที่พี่พายุไป ออกมาจากวัดแล้วพี่พายุก็เจอคนที่โพสต์เรื่องของเหรียญใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ เหรียญหลวงพ่อนิกุฎฮะ
อืมแล้วทำไงฮะ
ผมก็เลยโทรไปหาเขาเลย แล้วก็ถามราคาเขาเท่าไหร่
ครับ
ตอนนั้นน่ะ ผมยังไม่ได้รู้ราคาด้วยนะว่าเหรียญรุ่นเนี้ยเขาเล่นกันเท่าไหร่เขาบอกผมมาแสนกว่าบาท
เล่นกันเท่าไหร่ โอ้โหตอนนานไหมฮะ
นานครับผมว่าน่าจะต้องเป็น10
อืม
ปีนะ
โอ้
ผมว่าเกิน10ด้วย
ครับ
ผมก็โหอยากได้มากตอนนั้น
เห็นแค่รูปใช่ไหม
เห็นแค่รูปเลยฮะ
ครับ
เลยไม่ได้รู้ด้วยว่าแสนกว่าบาทเนี่ยสภาพพระอันเนี้ย
เป็นยังไงอ่า
คือเป็นยังไง แต่เราแค่ว่าเฮ้ยวันนี้วันดี ไหว้ท่านได้เจอเหรียญท่าน
อืมครับ
เงินในบัญชีตอนนั้นก็มีแค่แสนกว่าบาทด้วย
โอ้โห
พอที่จะเช่าผมพูดเลยผมแบบเรียกว่าเป็นคนที่ว่า
อ่า
ถ้าเกิดคนนักสะสมเช่าพระนะเวลาบ้านะเรียกว่าเช่าเงินบนบัญชีก็เคยเกิดขึ้นมาแล้ว
ครับ ก็ยอม ผมก็เป็น
ผมนี่คือเป็นหลายครั้งมาก
<laughs> บางทีก็เป็น เพราะว่าคือบางทีพระที่เราอยากได้จริงๆเนี่ยแล้วสวยๆจริงๆเนี่ยไม่ได้มาบ่อย
ใช่ครับ ใช่
คือบางทีจังหวะมาปุ๊บเนี่ยโอ้โหบางทีเราก็ต้องกัดฟัน
อืม ผมตอนนั้นผมแค่คิดเลยผมมาเที่ยวเมืองไทย
อืม อืม อืม
เรามีเงินพอที่เช่าพระองค์นี้ได้แล้วท่านมาโปรดอยู่ที่เราและเราเลือกที่จะคว้าไว้ไหม
ครับ อ่า ครับ อ่า
หรือเราจะถือเงินกลับไป
กลับเลย ก็ไม่ได้อะไรกลับไป
ใช่ครับผมก็
ได้องค์นั้นมา
ได้องค์นั้นมา
ไปดูก่อนไปส่องก่อนว่าผิวเป็นยังไง
ไปดูเลยไปส่องกันเลย ใช่ครับ
เออผมอยากทราบนิดหนึ่งเวลาอย่างตอนนั้นพี่พายุยังไม่อาจจะยังใหม่อยู่ด้วยไหมฮะ
อย่างใหม่เลยครับใหม่เลยฮะ
คือการดูผิวเนี่ยพี่พายุใช้ประสบการณ์ตรงไหนในการเช็คว่าผิวเดิมไหมอะไรเงี้ย
อ่า โอ้โหต้องบอกเลยครับตอนเริ่มเล่นพระใหม่ๆเนี่ย
ครับ
พระที่ สภาพสวย
อืม
สภาพใช้งาน สภาพที่ไม่เดิมแล้วกันฮะ
ครับ
เราไม่มีประสบการณ์เลย
อืม
เราไม่มีประสบการณ์เลยฮะจนเราใช้เวลาในการแบบว่าไปเช่าพระ
ใช่ ครับ
จาก คนนู้นคนนี้เอามาศึกษาเอง
คือสุ่มเช่าเลย
ก็เราจะรู้อยู่แล้วว่าสมมุติว่าเซียนในพื้นที่เขาจะเก็บพระอะไร
ครับ อืม
ผมก็ไปขอเขาเช่ามา
ครับ
บางทีเรารู้ว่าคนนี้เขามีพระสภาพแชมป์เลยนะ
อืม
แต่เขาก็มีสภาพรองด้วย
อ่า
แต่เขาไม่ขายแชมป์ให้เรา
ครับ เขาไม่ขายแชมป์
เขาก็จะขายรองๆให้เราก่อน เรา
อืม
ก็เลยเหมือนอาศัยไปจีบพระเขาอะ
connect ไปก่อน
connect ไปเรื่อยว่า เอ้ยกว่าจะได้พระองค์หัวของเขาเนี่ยนะ
ครับ ครับ
เราต้องไปเช่าแบบ
อืม
พระไม่สวยเขาก่อน
อ่า
ผมก็เอามาศึกษาจนรู้แล้วว่ากว่าจะไปถึงสวยอะไล่ตั้งแต่พระไม่สวยขึ้นไปเนี่ย
อ่า
เป็นยังไง
อ๋อจะเห็นทุกสภาพเลยว่างั้นเนี่ยไล่ขึ้นไป
ก็คือผมเริ่มจากพระ
อืม
ชนิดที่ว่าในวงการเขามีคำพูดหนึ่งว่าพระแบบว่าปอกมะม่วงได้อะ
ฮะ
คือแบบบางไม่เห็นไม่เห็นหน้าหลวงพ่อเลยนะลื่นเลยผมแบบนั้นผมก็เคยเช่า
ลื่นเลย เออครับ
เพื่อมาศึกษา
โอ้โห
เราก็ได้รู้แล้วว่า
อ้าว ครับ
พระที่สภาพ สวยเดิมเป็นยังไง
อืม
เราได้เริ่ม ซึมซับ
คือเช่ามาดูเนื้อก่อนดูผิวก่อนแล้วขายคืนก็โดนหักเปอร์เซ็นต์ไป
มาดูเนื้อมาดูแท้ แล้วผมไม่ขายคืนเขาผมก็ไปปล่อยคนอื่นขาดทุนผมก็ยอม
อ่า ขาดทุน ก็ต้องยอมเป็นค่าความรู้อ่าโอเค
ก็ต้องยอมเป็นค่าความรู้ไปฮะเพื่อจะรวบรวมเพื่อจะเอาเงินไปซื้อพระองค์สวย
โอ้โห
สมมติผมซื้อมา10องค์เนี่ยมูลค่า10องค์เนี่ยรวมๆกันแล้ว300,000
ครับ
ผมอาจจะปล่อยได้แค่200,000กว่าบาท
อ่า
เพื่อจะไปซื้อสวยองค์เดียวในราคา250,000
เอาเท่ากับว่า มันใช่เพราะว่าถ้า เด็กรุ่นใหม่หรือนักสะสมที่เพิ่งเข้ามาในวงการเนี่ยคือ
ครับ ครับ
พระเนี่ยเขาเล่นกันหลายสภาพ
ครับ
คือคุณยังอ่านสภาพไม่ได้ก็ต้องพึ่งเซียนก่อนที่ไว้ใจได้หรือก็ต้องทำอย่างพี่พายุแต่พี่พายุก็ต้องจะมีต้นทุนถูกไหมฮะเพราะว่าพระไม่สวยหนึ่งองค์
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
ราคา100,000
100,000
แต่ขายคืนอาจจะไม่ได้ 20%ด้วย
ไม่ได้ก็บางที
อาจจะลึกกว่านั้น
ขึ้นอยู่กับสภาวะเศรษฐกิจตอนนั้นด้วย
ครับ อาจจะลึกอาจจะอยู่20,000
ว่าแบบ
30,000ด้วยซ้ำถ้าสภาวะเศรษฐกิจซึม
ใช่ครับ ซึม
แต่ถ้าเช่าพระสวยองค์เดียว
องค์เดียว
คุยกันทั้งบางเลย
ก็คุยทั้งก็จะมีคนมาตามหาเรา
มาจีบ
มาจีบเรานั่นเองฮะ
แล้วเราสามารถที่จะกำหนดราคาได้
ใช่ครับเพราะว่าพอเป็นพระสวยเนี่ยราคาขึ้นอยู่กับความพอใจ
ครับ
เพราะว่าตอนที่ผมไปเช่าเขาอะ พระสวยเนี่ยเขาก็ไม่มีราคากลางเราไม่สามารถที่จะไปบอกว่าโอ๊ยพระเล่นกัน200,000
อืม ครับ
คุณจะมาขาย300,000ได้ไงมันเป็นความพอใจของเขา
อืม
ถ้าเราไม่พอใจเราก็แค่เดินออกมา
อ่าใช่
แต่ถ้าเราอยากได้อยากพอใจที่จะเช่าเขาอ่ะคุณก็ต้องยอม
เท่ากับว่าเวลาพี่พายุไปจีบเรียกว่าไปจีบแล้วกัน
ใช่ครับ
พี่พายุจะเล็งเป้าแล้วรู้แล้วว่าคนนี้มีพระที่
เล็งฮะ ที่เราต้องการ
ต้องการ แล้วหลังจากนั้นก็คือตามจีบ
ตามจีบ
การจะเข้าไปหาโพ่งๆเลยไปขอเขาซื้อองค์นั้นเลยคงยาก
คงยากครับเพราะว่าแต่ละองค์เราใช้เวลา
อ่า
connection
ค่อยๆบ่ม
ค่อยๆบ่มไปครับค่อยๆแล้วเราต้องศึกษาจริง
<laughs> ครับ
คือข้อแรกเลยคือคนที่จะเก็บพระสวย
ครับ
ผมว่าอย่างหนึ่งที่เขาต้องมีเลยคือต้องดูพระเป็น
อืม
คือจะมีคำถามว่าพอเวลาเราเจอพระที่สวยมากๆเนี่ยบางคนตกใจว่าเฮ้ย
อ่า เฮ้ย
ทำไมมันสวยเกินที่แบบว่าอายุของพระ
ใช่หรือเปล่าเอออะไรอย่างนี้
ใช่หรือเปล่า คือถ้าเกิดคุณได้ศึกษาคุณได้ผ่านตาในการเห็นพระมากขึ้นคุณจะเข้าใจเลยว่าเฮ้ยเขาเรียกว่าช้างเผือกของวงการพระเครื่อง
จริงจริงอันนี้จริง
ที่เขามีกันเพราะเรื่องอะไร
อืม อืม
นี่ครับคือการสะสมการเก็บดูแลรักษา
อืม
เพราะเป็นของสะสมอย่างหนึ่งที่คนที่เขาชื่นชอบเนี่ยเขาหวงแหนที่จะ ไม่ได้เอาออกมาให้โดนอากาศ ไม่ได้เอามาให้ใครเห็นง่ายๆฮะ
คือใช่ถูก
ครับ
แล้ว ก็ไม่ได้ปล่อยง่ายๆด้วย
ใช่ครับ
จนกว่าถึงจุดหนึ่ง
จุดหนึ่งฮะ
อันนั้นจุดไหนตรงไหนเราก็ไม่รู้เวลาไหนก็ไม่รู้
ใช่ครับ
ก็ต้องใช้เวลาในการที่จะได้พระสวยๆหนึ่ง มาแต่ละองค์เนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่ๆเดินไปแล้วจะได้เลยนะครับ
ใช่ครับ
ก็เนี่ยโอ้โหพี่พายุสุดยอดคือ การบ่ม connection ต่างๆการหาการคัดสรรพระสวยๆเนี่ยใช้เวลาและมี
อืม ครับ
story ทุกองค์
ใช่ครับ
พระที่นำมาโชว์วันนี้นะครับคือนำมาให้ศึกษาแล้วกัน ถือว่ามี story แทบจะทุกองค์เพราะว่าพี่พายุเนี่ยไม่ได้เดินเข้าไปแล้วได้มาเลยเพราะฉะนั้นต้องใช้เวลา จริงๆหลังไมค์เนี่ยมีเล่าให้ผมฟังบางองค์แล้วเดี๋ยวเราจะมาเล่าในรายการให้ฟังว่าโอ้โหหนึ่งองค์เนี่ยกว่าจะได้มาเนี่ย สุดยอดมากๆนะแล้วก็หายากแล้วก็รู้ด้วยนะว่าองค์เนี้ยอยู่ที่ไหนตามมาเป็น10 10 ปี <laughs> ยังไม่ได้เลยจนกระทั่งถึงจุดหนึ่งพระก็เลือกเจ้าของ
ครับ ใช่ครับ
โอ้โห ตอนนี้พี่พายุเก็บพระมาทั้งหมดเนี่ยถือว่า ค่อยๆเติบโตมาเรื่อยๆแล้วจุดไหนที่เป็นจุดที่เปลี่ยนทำให้พี่พายุเนี่ย เลือกที่จะมาเก็บหลวงพ่อในพระหลักเช่นหลวงพ่อแดงหลวงพ่อฉุยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
จุดเปลี่ยน
จุดเปลี่ยนก็คือย้อนกลับไปที่ผมเล่าให้ฟังว่าผมกลับมาอยู่เมืองไทยแล้วเปิดร้านอาหารชื่อว่าร้านพายุ
ครับ อืม ครับ
ผมก็จะมี เพื่อนผมคนหนึ่งสมัยเรียนที่หัวหินด้วยกัน
อืม
เพื่อนคนนี้เป็นคนเพชรบุรี
ครับ
ชื่อบัตเพชรบุรี บัตเนี่ย เขาก็เป็นเหมือนเพื่อนรักเพื่อนสนิทผมแหละเขาก็เล่นพระเครื่อง
อืม ครับ
เขาเป็นคนจุดเริ่มต้นเลยว่า ถ้าเล่นพระประจวบนะ
อ่า
คุณต้องมาเล่นพระเพชรด้วย เขาก็แนะนำผมเลยหลวงพ่อ
เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งเลยที่คนยอดนิยมสมัยนั้นคนต้องเล่นหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ
อ่า ครับ อืม
บัตเนี่ยเป็นคนแนะนำให้ผมเล่นหลวงพ่อแดง
ครับ
ผมก็ถามว่าแพงไหมสมัยนั้นน่ะ น่าจะประมาณสัก10 ปีแล้วที่ผมเริ่มเล่นหลวงพ่อแดง10
ครับ
ปีหรือ10 กว่าปีนี่แหละฮะ
ครับ
เหรียญรุ่นแรกที่ผมเช่า พ่อแดงเนี่ยแค่หลักแสน
อืม
สวยๆนะก็ลมดำ
ลมดำอ่าครับ
จมูกโด่งบล็อกจมูกโด่งประมาณสัก
ครับ อืม
3-4 แสน
ครับ
ผมก็ได้คำแนะนำจากบัสตอนนั้นอ่ะพอเราเริ่มเล่นพระเพชรบุรี ทีเนี้ยไม่เหมือนเราเล่นพระประจวบแล้ว
อืม
ความสากลความวงกว้าง
อ่า
มันมากขึ้น
ครับ
เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ย คนเล่นพระเพชรบุรีเนี่ยดูแบบคนระดับประเทศเขาเล่นกัน
เป็นอยู่ในส่วนกลางที่เล่นกันแล้ว
อยู่ในส่วนกลางเขาเล่นกันแล้ว
อ่า
ทีนี้เราจากการที่เราศึกษาแค่พระประจวบเนี่ย
ครับ
เรามาศึกษาพระเพชรปุ๊บเนี่ย โหพอยิ่งลงยิ่งลึกยิ่งมัน
อืม
ยิ่งรู้สึกว่าเฮ้ย เพชรบุรีเนี่ยเหมือนบ้านพี่เราเมืองน้องเลยประจวบนี่คือเมืองน้องเลยเพราะว่าเกจิอาจารย์ของจังหวัดประจวบ หลายๆท่าน
ครับ
ก็เป็นลูกศิษย์จากทางเพชรบุรี
อ่า
เหมือนต่อยอดลงมา
ครับ
เรารู้สึกว่าโอ้โห ไม่ได้แล้ว
เริ่มสนุก
เริ่มสนุกแล้วพอเวลาเราเริ่มเข้าไปปุ๊บเนี่ย
อ่า
เราต้องแบบว่าศึกษาเต็มที่เพราะว่า
ครับ
วงการของเพชรบุรีเนี่ย
อืม เป็นมาตรฐานมากเลยอืมครับ
มาตรฐานมาก พระเขาแพงมาก
ครับ
แพงกว่าพระประจวบมาก
อืม
เราก็ได้ศึกษาว่าหลวงพ่อแดงเนี่ยนอกจากรุ่นแรกก็จะมี เหรียญเนื้อพิเศษที่เขานิยมเล่นอย่างเหรียญแม่ทัพ
ครับ ครับ
เหรียญโบสถ์ลั่น
อืม
เหรียญ คุกเข่า
อือฮึ
ที่เป็นเนื้อพิเศษเนื้อทองคำเนี่ยผมก็แบบเฮ้ยส่วนตัวผมชอบเล่นพระเนื้อทองคำอยู่แล้ว
ครับผม อา ครับโอ้โฮ
แต่พอจะไปเล่นในยุคนั้นอ่ะเพราะมันใช้เงินเยอะมาก
อืม
ผมก็เลยต้องศึกษาให้ดีเพื่อจะเข้าไปแล้ว
ครับ
เราจะไปต่อได้
แล้ว ไปถูกทางอะอา
ถูกต้องครับ
อืมแล้วหมายถึงว่าตอนที่ เราศึกษาด้วยพระพื้นที่แล้วเนี่ย
ครับ
มีประโยชน์ไหมครับในเรื่องของการดูเพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นเหรียญ
ใช่ครับ
มันช่วยไหมครับในการที่ไปต่อยอดกับพระเกจิท่านอื่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆช่วยได้มากเลยเพราะว่าเหรียญของจังหวัดประจวบเนี่ย
อา
หลายๆรุ่นหลายๆหลวงพ่อเนี่ยจะเป็นยุคใกล้เคียงกันอย่างเนื้อเงินเนื้อทองแดงลมดำ
ยุคอา ครับ อืม ครับ
อย่างผมยกตัวอย่างอย่างเนื้อเงินหลวงพ่อเปี่ยมวัดเกาะหลัก
อืม ครับ
สร้างปี 2480
อืม
ซึ่งอยู่ในยุคเดียวกับเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อมเลย
อา
ซึ่ง เหรียญเนื้อทองแดงลมดำเนี่ย
ครับ
ซึ่งการลมดำเนี่ยก่อนปี 2500 เนี่ย ผิวจะต้องเป็นแบบไหนอายุของท่านเป็นยังไง
อ๋อ คือจะเห็นบ่อยๆเนี่ยจะชัดอืม
เห็นบ่อยๆพอเรามาเห็นเหรียญหลวงพ่อแดงรุ่นแรกปี 03เนี่ยเราเห็นผิวปุ๊บเราได้ศึกษาปุ๊บว่าธรรมชาติของเหรียญในยุคหลังปี
อืม
2500 เนี่ย
ครับ
ใหม่กว่าแล้วเป็นยังไง
อืม
จนถึงอายุประมาณนี้
ครับอืม
แม้กระทั่งเนื้อเงินเอง
อืม
ว่าพระที่อยู่ในสภาพเดิมการเก็บรักษาเป็นยังไง
ก็จะเห็นผิว
ก็จะเห็นผิว
อา
อันนี้เราดูจากภายนอกก่อน
ภายนอกอืม
เรายังไม่ได้ดูลงลึกในการของรายละเอียดความคมชัด
ความอืม
ว่าผ่านการใช้งานมาบ้างไหม
ครับ
มีตำหนิตรงไหน
อืม
นี่ครับ
ครับ
พระประจวบช่วยได้เยอะมากครับเพราะว่า
อืม
เหรียญพศใกล้เคียงกัน
เหมือนเป็น basic
ใช่ครับเป็นเบสิกเลย
ที่ เป็น basic เพราะว่าพอดูพื้นฐานเหรียญได้ปุ๊บเนี่ยก็เราไปต่อยอดเหรียญที่รุ่น level up ขึ้นไป
ใช่ครับ
แล้วก็ทำให้เราศึกษาทำให้พี่พายุสามารถศึกษาหลวงพ่อแดงได้ง่ายขึ้น
ใช่ครับ ได้ง่ายขึ้น
เพราะว่ายังไงก็ตามก็ต้องไปศึกษาของจริงอยู่ดี
ใช่ครับ แล้ว
แล้วก็ต่อยอดมาเรื่อยๆ
หลังจากนั้นเราก็ยัง
อืม อืม
ก่อนที่จะไป step ที่เราจะไปหาพระเราก็ไปเช่าหนังสือมาไปซื้อหนังสือมาเพื่อจะมาศึกษาดูว่า
อืม ครับ ครับ
พระแต่ละรุ่นของหลวงพ่อแดงเป็นยังไง
อืม
พระแต่ละหลวงพ่อในเพชรบุรีมีอะไรบ้างที่เป็นเบญจภาคีพระเพชร
ครับ ครับ
ผมก็เริ่มแล้วอ๋อหลวงพ่อแดงท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ฉุยวัดคงคารามนะ
อืม
หลวงปู่ฉุยท่านเป็นเบญจภาคีเมืองไทยนะโอ้โหทีนี้
อา โอ้โฮ
เปิดเลย เปิดโลกผมเลยแล้วว่าเฮ้ยเบญจภาคีของเมืองไทยเนี่ยอยู่ติดกับบ้านเราเลย
อา ครับ ครับ
คือเพชรบุรี
อืม
ผมแบบตื่นเต้นมากตอนนั้นแต่ยังไม่ได้เช่านะครับ
ครับ ครับ
ผมตื่นเต้นที่ผมจะ ได้เล่นพระเพชรแล้ว
ครับ
ผมรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ต้องไปไหนไกลแล้ว
อืม
เราแค่เพชรบุรีกับประจวบ แค่นี้เลยฮะ
หลวงพ่อแดง เริ่มก่อนหมายถึงว่าเริ่มก่อนที่หลวงพ่อแดงเป็นรุ่นไหนนะครับ
เริ่มก่อนเลย เริ่มก่อน รุ่นแรกเลยครับรุ่นแรกเลยฮะ
รุ่นแรก แล้วก็ต่อยอดมารุ่นอื่นๆหรือว่าเก็บเฉพาะรุ่นแรกอย่างเดียว
เป็นเล่นแค่รุ่นแรกแล้วก็มาเป็น
ครับ
เนื้อพิเศษของหลวงพ่อแดงก็จะเป็นเหรียญแม่ทัพเนื้อทองคำ
อ่า ครับ
เหรียญโบสถ์ลั่นเนื้อทองคำ
อ๋อไล่มาเรื่อยๆเลย
ไล่มาเรื่อยๆครับเริ่มเล่นเริ่มศึกษาเริ่มสะสม
แล้วก็จะเป็น รุ่นอื่นๆที่เป็นอยู่ในห้าเสือ
ใช่ครับ
โอ้อย่างนี้เราเข้าเลยดีไหมฮะว่า แหมหลายๆท่านคงอยากทราบแล้วอยากเห็นแล้วว่าห้าเสือเมืองเพชรที่เขาเรียกว่าเป็นพระสุดยอดนิยมเนี่ยห้าเสือเมืองเพชรเนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวอยากให้พี่พายุเนี่ยแนะนำนิดหนึ่งว่าถ้า number one ก่อนเลยถ้าพูดถึงห้าเสือเมืองเพชรต้องเป็นเหรียญไหนครับ
เป็นเหรียญยอดนิยมโมมีไส้
อือหือ
ก็คือ
แล้วเขาก็เล่นกันไหมฮะนิยมก็เล่นกัน
เขาก็เล่นกันครับเป็นเหรียญที่ทันหลวงพ่อเหมือนกันสวยๆเนี่ยในวงการเนี่ยผมนับเหรียญได้เลยนะเท่าที่ผ่านตามา
ครับ ครับ
ผมคาดว่าไม่เกิน10 องค์ จะต้องคิดไปแล้วว่าวันนี้เรา
อืม
มีเหรียญหลวงพ่อฉุยแล้ว
ครับ
ก็จะต้องตามให้ครบ5เสือเมืองเพชร
อ่า ขยาย แต่พี่พายุเนี่ย
ครับ
เวลาเขาตามให้ครบเนี่ยเขาไม่ได้ครบแค่ไม่ได้เน้นมีแค่ครบนะ สวยต้องแชมป์ด้วย
เวลาเราดูพระที่ลมดำเนี่ย
อืม
เราต้องดูผิวที่มันดูเสมอ กับเนื้อเหรียญ
ครับ
เวลาเราเจอลมดำที่แบบว่าลมดำใหม่
ครับ
ผิวมันอายุมันจะไม่ได้เลยเพราะว่าสารเคมีที่เขาเอามาลมเนี่ยมันเป็นของยุคใหม่
อ๋อเหรอมันจะรู้เลยใช่ไหมอ่า